สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สุคนพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้ถือว่า อ่าข่าวเศร้า
ค่ะ
อืมก็ซึ่งได้ผ่านมาแล้วล่ะพี่น้องอ่าแต่ว่ามื้อนี้เฮามา อ่าร่วมอาลัยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
กับอ่าศิลปินมากความสามารถหรือว่ามือพิณชั้นครูนั่นก็คือคุณพ่อทองใสทับถนนพี่น้อง ศิลปินมรดกอีสานอดีตสมาชิกวงเพชรพิณทองเนาะพี่น้องเนาะเออซึ่งกะสิว่าจังใดล่ะก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าอีกข่าวหนึ่งพี่น้องถ้าเว้าเรื่องวงการตลกหมอลำเฮาสิคิดพอเลยก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
พ่อยง อืมแห่งวงเสียงอีสานถ้าเว้าเรื่อง
ค่ะ
อ่ามือพิณคือกันพี่น้องนี่คือ มือพิณอันดับหนึ่งของเมืองไทย อ่าพี่น้องซึ่งอ่าถ้าเว้าเรื่อง คุณพ่อทองใสเนาะก็สิคิดย้อนไปฮอดพุ่นละ วงเพชรพิณทองพี่น้อง
อืม
อดีตวงวงตลกชื่อดัง
ค่ะ
อ่าก้องโลกของเมืองไทย ซึ่งตอนนี้ก็ว่ากันว่าอดีตสมาชิกในวงก็ล้มหายตายจากไปแล้ว หลายต่อหลายคนเออเนาะพี่น้องเนาะด้วยวัยนั่นละแล้วมื้อนี้เฮาก็ได้มาสูญเสีย
ค่ะ
คุณพ่อทองใสอีกผู้หนึ่งพี่น้อง ซึ่งเมื่อเวลาตีสี่ห้าสิบสามนาทีของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องอ่าคุณพ่อทองใสทับถนนศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน หรือว่าพิณพี่น้อง
ค่ะ
อ่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามือพิณชั้นครูพี่น้อง ซึ่งว่ากันว่าเป็นอดีตสมาชิกวงเพชรพิณทองได้เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักเนาะพี่น้องเนาะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับที่ว่าไปแล้วพี่น้องประวัติของคุณพ่อทองใสทับถนนอดีตสมาชิกวงเพชรพิณทองนี่แหละคุณพ่อทองใสทับถนนนี่ถือว่าเกิดเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่บ้านหนองกินเพ่นตำบลหนองกินเพ่นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นบุตรชายของคุณพ่อปินทับถนนกับคุณแม่หนูทับถนนผู้เป็นบิดานั้นมีความสามารถโดดเด่นด้านหมอรำพื้นบ้าน แล้วก็การแสดงหนังบักตือ หรือว่าหนัง ปาโมไทยนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อทองใสทับถนนนี่เริ่มฝึกดีดพิณเมื่ออายุได้สี่ปีโดยมีครู บุญบ้านท่าย่างอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ฝึกสอนการดีดพิณเป็นคนแรก จนอายุได้แปดปีจังได้ไปเรียน ได้จังได้ไปเล่นพิณประกอบ คณะหมอรำของนายปินทับถนนผู้เป็นพอจากนั้นก็ได้ได้เรียนรู้ไล่พิณโบราณกับครูบุญสู้โนนแก้วน้องพี่น้องเนาะแห่งบ้านโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ศิลปิน มือพิณ พื้นบ้านตาพิการอืมซึ่งอาจารย์ของเพิ่น เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีได้เข้าประจำการเป็นทหารเกณฑ์ที่กองพันทหารปืนใหญ่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์พี่น้องอำเภอวารินชำราบ อ่าจึงได้มีโอกาสนี่เป็นนักดนตรี สากลประจำ กองพันทหารปืนใหญ่ได้นำพิณนี่มาประยุกต์กับดนตรีสากลสมัยใหม่และก็เรียนรู้การเล่นดนตรีตามแบบ สากลนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพี่น้องอ่ากะเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พี่น้องดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีหลังจากพ้นเกณฑ์ทหารในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามครูทองใสทับถนนนี่ จึงได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดและก็ได้สมัครเขาเป็นนักดนตรีคณะลูกทุ่งอีสานหรือคณะเพชรพิณทองในเวลาต่อมา โดยนายนพดลดวงพรพี่น้องภายใต้ฉายาทองใสหัวนาคต่อมาได้นำเอา คอนแทคนี่แหละไฟฟ้ามาประกอบกับพิณแล้วก็ถือว่าเป็นพิณไฟฟ้าโตแรกของเมืองไทยอ่า ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องแล้วก็ได้เล่นดนตรีกับวงดนตรีเพชรพิณทองตลอดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่จนได้ ยุติวงนี่ก็คือ วงวงยุบเพิ่นกะจังออกมาพี่น้องเออนี่คือประวัติย่อๆ
อันนี้ก็เป็นประวัติของอาจารย์ทองใสทับถนนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเฮาสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าพ่อใหญ่
อืม อืม อืม
นั่นล่ะ
นั่นล่ะก็ถือว่า อ่าก็มีตัวแทนขึ้นมา
ค่ะ
อ่าสำหรับคุณพ่อทองใสนั่นก็คือทองเบสซึ่งว่ากันว่าฝีไม้ลายมือก็เป็นที่ประจักษ์พี่น้องเป็นที่ประจักษ์เนาะก็หลายๆคนก็ว่าโอ้ย สิว่าจังใดล่ะซึ่งถ้าถ้าสิเว้าไปแล้ว รุ่นใหม่ๆนี่อาจสิบ่อาจสิบ่ฮู้จักเพิ่นปานใดแต่ว่าถ้าสมสมมุติว่าเป็นคนรุ่นเก่าๆพี่น้อง
ค่ะ
ก็สิฮู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าตอนนั้นถ้าสิเว้าไปแล้ว วงเพชรพิณทอง ถือว่าโด่งดังมากๆพี่น้อง
ค่ะ
ไปเล่นฮอดต่างประเทศไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศว่าจังซั่นซะซึ่งสมัยตั้งแต่กี้นี่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้
ค่ะ
ผู้ใดได้ไปเล่นดนตรีต่างประเทศนี่ถือว่าสุดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วว่ากันว่าคุณพ่อทองใสนี่ก็เป็นมือพิณ
ค่ะ
อ่าเบอร์ต้นๆเลยล่ะ
ค่ะ
สำหรับผมผมมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็นมือพิณผู้แรกที่ที่คิดค้นเอาเอาไอ้เครื่องดนตรีสมัยใหม่เข้ามาผสมผสานกับพิณมีการเฮ็ดเป็นพิณไฟฟ้าแหมอ่า
อืม
ถ้าถ้าที่มองบ่ออกกับมองไปว่ากีตาร์ไฟฟ้านั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
อืมนี่ล่ะก็ถือว่า ก็ถือว่าเฮาได้สูญเสียอ่าบุคคลอันทรงคุณค่าอีหลีพี่น้องอืม
ค่ะ พี่ทองเบสก็ถือว่านี่ล่ะมาต่ออ่ามาสืบต่อก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่น่าติดตามพี่น้องสำหรับพี่ทองเบส
แม่น อืม
แล้วสำหรับล่าสุดเนาะพี่ทองเบสทับถนนเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้องสำหรับอ่าบ่ว่าสิเป็นกัลยาณมิตรหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะอยากไปร่วมอ่าส่งคุณตาขึ้นสวรรค์เพิ่นว่ากำหนดการพี่น้องวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เมรุวัดหนองกินเพลนใต้ ตำบลหนองกินเพลน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
อืม
อืม กำหนดการสวดอภิธรรม คุณพ่อทองใสทับถนน ณ เมรุ ณ เมรุวัดหนองกินเพลนใต้พี่น้อง ประชุมเพลิงวันที่ ยี่สิบห้า มีนา
อืม
เวลา สิบหกนาฬิกาพี่น้อง
อืม
สำหรับผู้ใดอยากไปร่วมส่งคุณตาเนาะเป็นครั้งสุดท้ายพี่น้อง
อืม อืม ซึ่งเฮา Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะกะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอ่าคุณพ่อทองใสทับถนนกับตระกูลทับถนนพี่น้องเออนี่ล่ะเวลา
ค่ะ ค่ะ
เวลาสิว่าจังไดล่ะพี่น้องมันกะ มันเวลามันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าหลายๆคนก็ว่าเออด้วยวัยอ่าทำใจไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าพ่อสูญเสียอีหลีมันกะ มันกะสิอดใจหายบ่ได้เออซึ่งผมนี่ก็ติดตามอ่าเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี โตย่งของเพชรพิทองมาแต่ใดเท่าใด
ค่ะ
ผมฟังนี่เกือบแทบทุกชุด พี่น้องบ่ว่าสิเป็นอ่าตลกผู้ใดแน่ล่ะพ่ออ่านพอ่านพพรเอ้ยนพพลดวงพรจังสี่เนาะ
ค่ะ
อ่าคุณพ่อนิ้งหนอง คุณพ่อใหญ่หนาย่าน คุณพ่ออ่าใดล่ะ
อืม
คุณพ่อแท็กซี่ คุณพ่อจ้อยจุกจิกอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็หลายๆคนก็ล้มหายตายจากไปอืมตอนนี้ว่ากันว่าก็เหลือ
ค่ะ
อยู่บ่จักกี่คนแล้วก็ผู้สุดท้ายที่ที่จากไปล่าสุดนี่ก็นี่แหละคุณพ่อทองใสทับถนนนี่แหละพี่น้องเออตอนนี้ก็ว่ากันว่าก็เหลืออยู่กะหลักๆก็คุณพ่อใหญ่หนาย่านจังสี่เนาะเออกะแต่ว่าเพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เออเพราะว่าถือว่าตอนนั้นเพิ่นเข้ามาเป็นศิลปินของเพชรพิณทองก็จริงแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นยังเป็นบ่าวอยู่เด้เพิ่นมาอยู่นั่นเออนั่นล่ะแล้วก็หลายๆคนก็ล้มหายตายจากโอ้ยก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้เฮากะสิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้องคนอยู่เทิงฟ้ากะนี่ล่ะคอยเบิ่งแยงอ่าเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานก็ตั้งใจสืบนอต่อแนว อนุรักษ์วัฒนธรรมอ่าของเฮานี่ให้ไว้คงสืบต่อไปฮอดลูกฮอดหลานพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ